โอ้
เปิด
โอ้รักเลยรักเลย
อ๋อที่หา
โอ้เหยียบซะตายเลยเรา ตัวอะไรอ่ะ นั่นน่ะสิ โอ้ยังไม่จบอีกโอ้ อ๋อ เมื่อไหร่จะจบอ่ะคุณครู โอ้มีขยี้ขยี้โอ้ เอาละครับทั้งสี่ท่านนะครับ มายืนที่กลางเวทีนะครับ เชิญครับเชิญครับ แล้ววันนี้นะฮะเราก็เซอร์ไพรส์นะฮะน้องๆ Academy นะครับแล้วก็พี่ชมด้วยนะครับวันนี้เรา ได้รับเกียรตินะครับ